สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง โมดิฟาย บาย บี บี แชลแนล นะครับ อันนี้มีงานตัว Dc 93 มานำเสนอนะครับ ตัวนี้ไปกลึงมาใหม่นะครับทำดุมตัวนี้มา ให้มันพอดีกับ ลูกปืนเนี่ย นะครับ นี่ไปกลึงมา ตอนแรกหล่อมามันจะเป็น ใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้จะใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะไม่เนียน ผิวจะไม่เนียนนะครับ ไม่มีรู รูมีแต่ว่ามันไม่เนียน ผมก็เลยไปกลึงมาใหม่นะครับ เพื่อความ สะดวกของ เอฟ ซี เวลา ได้ไปแล้วใส่ ก็ใส่ได้เลยนะครับ อาจจะฟิตตรงนี้ก็กระดาษทรายขัดนิดนึงนะครับ ไป ทำให้กลึงให้เนียนมานะครับ เพราะว่าที่มาครั้งก่อนมันก็ไม่ค่อย จะ สวยนะครับ มันจะเป็นงาน หยาบๆนะ ผมก็ได้มา มีอยู่สองตัวนะครับ เอฟ ซี งานเนียนๆเลยครับ ดูใกล้ๆ เนี่ย นะครับ นี่นะ Dc 93 นะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามามีเหลืออยู่ สองอันนะครับ